กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กับผมนายกล้าลงจันทิก ประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภา คำถามของท่านผู้มีเกียรติสามท่านคือท่านพลเอกชาติอุดมท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ และท่านกสิดิษฐ์นั้นเป็นประเด็นที่มีความสำคัญ ในส่วนหนึ่งกับผมอยากจะขออนุญาตให้คุณทวิชาติ นิลกาญจน์ซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ได้เป็นผู้ชี้แจงในเรื่องนี้ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายทวิชาติ นิลกาญจน์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ผมขอขอบคุณ ความคิดเห็นนะครับผมขอเรียนข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า ในการประเมิน ไอ ที เอ ที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่มีมติครม.ยี่สิบสาม มกราคม หกหนึ่ง เป็นไฟบังคับให้หน่วยงานภาครัฐนะครับ แปดพันสามร้อยยี่สิบสาม หน่วยในปัจจุบันในปี หกหก ที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลต้องเข้าร่วมประเมิน ไอ ที เอ ส่วนที่สองก็คือหน่วยงานย่อยหน่วยงานต่ำกว่ากรมก็คือหน่วยงานย่อยของภาครัฐใหญ่ที่ผมว่ามา แปดพัน กว่าหน่วยตอนนี้มีภาคสมัครใจเข้ามา สามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือ ห้าสิบ เขตของกทม.ส่วนที่สองก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โรงพักทั่วประเทศอันที่สามก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ ในการประเมิน ไอ ที เอ หน่วยงานภาครัฐนะครับที่มีไฟภาคบังคับตั้งแต่ หกหนึ่ง เนี่ย มันอยู่ภายใต้ที่ ข้อคำถามเดิมที่ยังไม่ปรับเปลี่ยนนะครับ มีปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นต้องนึกถึงภาพที่ปี หกหนึ่ง ที่ภาคประชาชนหรือภาคเอกชน เขาต้องการให้ภาครัฐเนี่ยเปิดเผยข้อมูล นะฮะโดยเฉพาะเปิดเผยข้อมูลและมีการประเมิน สามร้อยหกสิบ องศาโดยคนในดูคนในด้วยกันเองคนนอกดูหน่วยงานนะครับแล้วเจตนาก็คือให้หัวหน้าหน่วยงานผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานนั้นนะครับ ได้รับทราบ ปัญหาขีดจำกัดของตนเอง แล้วไปแก้ไขซะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น นี่คือเราก็เลยบังคับในตัว Open Data ข้อหนึ่งว่าหน่วยงานหัวหน้าหน่วยต้องมาดูจุดอ่อนของตนเองแล้วไปแก้ไขในปีต่อไป ตัว Open Data เนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ หกหนึ่ง จนถึง หกหก ตัวหนึ่งสำคัญมากจาก สี่สิบสาม ข้อของตัว O ก็คือตัว e-service จากเดิมในปี หกสิบเอ็ด e-service มีไม่ถึง หนึ่งพัน หน่วย e-service คือการที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับในการมารับบริการขณะเดียวกันมันได้ผลพลอยได้ในเรื่องของการ ลดการเจรจาต่อรองระหว่างประชาชนหรือเอกชนกับเจ้าที่ของรัฐนะครับลดการจ่ายสินบนเพื่อให้ตัวเองได้รับบริการดีเร็วก่อนนะครับมันเป็นการลด นอกจากความสะดวกแล้วลดการจ่ายสินบนลงไปได้โดยปริยายด้วยปัจจุบันในปี หกสิบห้า ที่ผ่านมา e-service ตัวเนี้ยจาก แปดพัน กว่าหน่วยมี e-service เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน กว่าหน่วยนะครับ และนั่นคือ e-service เดียวแต่ว่าบางหน่วยงานก็พยายามปรับปรุงให้มี e-service มากขึ้นเรื่อยๆที่ผมเน้นย้ำตรงนี้คือนั่นเป็นหนึ่งในเรื่องของ Open Data เพราะ ไอ ที เอ เองไม่ได้ประเมินแค่เรื่องพฤติการในการสุจริตไม่สุจริตผ่านข้อคำถาม ไอ ไอ ที อี ไอ ที เพราะข้อคำถามประชาชนก็มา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 ตอบว่าท่านมาติดต่อหน่วยงานนี้ท่านต้องจ่ายสินบนของขวัญของกำนัลแลกแลกรับกับการรับบริการหรือไม่มันจะแฝงอยู่ในข้อคำถามเหล่านี้ตลอดเรื่องที่สองมันมีมิติในเรื่องของ การปฏิบัติต่อประชาชนอย่างเป็นธรรมหรือไม่เลือกปฏิบัติหรือไม่ผ่านข้อคำถามเช่นเดียวกัน ก็คือคุณมารับบริการเนี่ยถ้าคนรู้จักเนี่ยได้รับบริการก่อนหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วอันที่สามก็เรื่องของ Open Data ก็คือเพิ่มความโปร่งใสนะครับแล้วก็เรื่องของการอำนวยความสะดวกอย่างที่ผมว่าแล้วก็เรื่องการลดความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลของระบบราชการ ส่วน ไอ ที เอ ต่ำกว่ากรมเนี่ยยิ่งเจาะลึกไปหนักกว่านั้นอีกครับ แบบห้าสิบเขตของกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านต้องมี e-service เกี่ยวกับการขออนุมัติ อนุญาต การก่อสร้าง การดัดแปลงอาคาร และมีระบบ tracking ที่ประชาชนยื่นคำขอทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วติดตามได้ด้วยว่าเรื่องของเขาถึงขั้นไหนตอนนี้ห้าสิบเขตกทมทำแล้วนี่ยกตัวอย่างนะครับที่ผมเรียนอย่างนี้ก็เพื่อจะบอกว่า เอ่อ เราเริ่มดำเนินการในการปรับปรุง วิธีการประเมิน ไอ ที เอ เนี่ยให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นโดยดำเนินการศึกษาและปรับปรุงมา ตั้งแต่ปีหกห้าและปีหกหกเนี่ยก็จะฟังความคิดเห็นต่อ เอ่อ เอ่อ ข้อมูลของคณะ กรรมาธิการปีนี้นะครับที่ชุดนี้ก็เป็นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ปปช.จะนำไปใช้ในการปรับปรุงต่อไปนะครับก็ขอขอขอบคุณอย่างสูงนะครับในข้อเสนอแนะทุกประการครับขอบคุณครับ